มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ความจริงใส่แจ๋วมาแล้วที่นี่ ได้สาระความรู้มากมี เป็นรายการดีคือที่นี่ความจริง
สวัสดีนะคะพี่น้องที่รักค่ะ วันนี้วันรำลึก วันที่ สิบเก้า พฤษภานะคะ การสูญเสียชีวิตของวีรชนของเรานะคะ รวมถึงวันที่ สิบ พฤษภาด้วยนะคะ วันนี้อาจารย์ตุ้ม ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ แน่นอนค่ะ มากับรองศาสตราจารย์ดรทิพย์ชนกรัตโนสถค่ะ สวัสดีค่ะพี่แมว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะ แล้วก็หัวข้อของเราวันนี้ค่ะ สงครามช่วงชิงความชอบธรรมค่ะ พี่แมวชื่อนี้สุดยอดค่ะ พี่แมวตั้งขึ้นมาสุดยอดมากค่ะ
สุดยอดเลย ก็เพราะว่าถ้าเป็นวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมเมื่อปี สามห้า นี่ก็เป็นการช่วงชิงความชอบธรรมที่มันน่าขำมากนะคะ ท่านผู้ฟังคะ ท่านผู้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังคะ เพราะในวันในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าสามห้า ที่มีการทำบุญกันนะคะ
ห้าสาม
มันก็มี ห้าสามโทษ
ห้าสามค่ะ
สามห้า ค่ะ สามห้าที่ที่ได้มีการ
อ๋อครั้งแรกโอเค
ครั้งแรกที่ได้มีการแบบช่วงชิงความชอบธรรมเนี่ยเป็นการช่วงชิงความชอบธรรมระหว่างนายกที่มาจากการเลือกตั้งกับไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
ค่ะ ค่ะใช่ใช่
ซึ่งในปี สามห้า นั้นเป็นการช่วงชิงที่จะให้ได้นายกที่มาจากการเลือกตั้ง
ค่ะถูกต้อง
ซึ่งนำโดยนายจำลองศรีเมืองใช่ไหม่คะ
ใช
แล้วก็มีคนหลายคนที่ไปช่วยเย้าๆกับนายจำลองศรีเมือง รวมทั้งคุณจตุรจตุพรพรหมพันธ์ด้วย เพราะในยุคนั้นทุกคนก็เชื่อว่าไอ้นี่ก็คือเป็นอะไรคะ
ค่ะ
มันเป็นมันเป็นเหมือนกับอุดมคติของประชาธิปไตยเลยว่านายกควรจะต้องมาจากการเลือกตั้ง
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นหลายหลายคนก็ไปแบบไปต่อสู้เพื่อการนี้ อาจารย์แมวเองก็อยู่ถนนราชดำเนินนะครับ ตอนนั้นก็ช่วยท่านอธิการอยู่เนี่ยแต่ว่าก็หายไปหลายวันแล้วก็รถก็จอดไว้ที่ลานโพ
ค่ะ ค่ะ
แล้วทุกคนก็ถามอาจารย์แมวหายไปไหน <laughs> ไม่มีแต่รถเหลืออยู่อะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็ไปวนเวียนอยู่แถวนั้นนะคะ
ค่ะ แล้ว แล้วพี่แมวที่สำคัญนะคะ ที่ตรงธรรมศาสตร์ตรงข้างหน้าคณะนิติศาสตร์เนี่ยจะมีเหมือนเหมือนอนุสาวรีย์เล็กๆกันนะคะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็จะมีหินก้อนหนึ่งที่หินนั้นได้จารึกเลยค่ะว่าเราต้องการนายกจากการเลือกตั้ง
ใช่
ชัดเจนค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ว่าเราต้องการนายกจากการเลือกตั้งไม่ได้เป็นสิ่งที่คิดขึ้นมาใหม่
ใช่ ใช่
เป็นเรื่องที่ได้มีการต่อสู้มาตั้งแต่ปีสามห้านะคะเพราะฉะนั้นนะคะฝ่ายอำมาตย์
ใช่
คนที่คิดกลับไปกลับมาช่วย
อ่าฮะ
ความจำนะคะ ช่วยเอากลับมาหน่อยนึง รู้สึกคุณจะความจำของคุณเหมือนว่าถ้าคุณไม่ได้ผลประโยชน์ปั๊บคุณกลับมาคิดอีกแบบหนึ่งนะคะ วันนี้ค่ะเสื้อของเราค่ะพี่แมว
เสื้อ
พี่แมวมีผมมาปิดบังนะคะ เดี๋ยวขอดูเสื้อหน่อยนะคะ
อ่ะเสื้อเสื้อ บี ซี ยู หน่อยค่ะ Big Big Close Up มาหน่อย
ปราบกบฏนะคะ ปราบกบฏ
<laughs> เห็นไหมลูก ปราบกบฏค่ะแอดอักษะค่ะ
แอด แอดอักษะค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็กลุ่มอักษะนะคะกลุ่มประชาชนชาวอักษะนะคะที่จะปราบกบฏแล้วพวกเราก็จะมาช่วยชุมชนชาวอักษะปราบกบฏด้วยและที่เกริ่นนำเมื่อกี้นี้ก็คือว่าคนในกลุ่มเนี้ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
คนของนายจำลองเนี่ยนะคะแล้วก็คนอื่นๆซึ่งอยู่กลุ่มเดียวกันในจำลองเนี่ยก็ได้มีการต่อสู้กันเพื่อจะได้นายกที่มาจากการเลือกตั้ง
ค่ะ ที่มาจากการเลือกตั้งค่ะ
แล้วก็คนกลุ่มนี้เองที่ตบัดสัตว์
ค่ะ
และณบัดนี้ก็มารวมหัวกันใหญ่เลยที่จะเอานายกซึ่งเป็นนายกอะไรฮะนายก นาย
คน คน เขาเรียกคนกลางค่ะ
นายกคนกลาง
นิ้วกลาง
นายก นายกเอ่ออนุโลมนายกนางโลมนายกโสเภณีนายกอะไรก็ไม่ทราบหลายอย่างมากคือคือแล้วแต่จะคิดออกใน
ค่ะ ห้า ห้า นายกคนดี
อ่าฮะ
อืม
แล้วก็มีสรุปแล้วตอนนี้ก็ใช้เป็นเป็นนายกเฉพาะกิจนะเฉพาะกิจนายกเฉพาะกามนายกเฉพาะการ
อะ ค่ะ
คือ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 กามนี่หมายหมายหมายถึงว่าเป็นเป็นเรื่องกามในเรื่องปัญหาความอยาก
ตัณหาความใช่ค่ะ
มีอำนาจนะอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นนะกามนี่ไม่ได้หมายถึงราคะเฉยๆนะเพราะว่าไอ้กามราคะเนี่ยถ้าถ้าเรามีนิยามอย่าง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 แคบเนี่ยก็จะหมายถึงแบบอยากมีเซ็กอะไรเงี้ยแต่นี่ไม่ใช่ไอ้ราคะอันนี้มันไรราคะในการที่อยากมีอำนาจอยากได้อยาก
ค่ะ ค่ะ อืม กิเลสตัณหาความต้องการ
อยากได้อยากมีอยาก
ค่ะ อยากเป็น
อยากเป็นนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องที่แบบ
ค่ะ
คนพวกนี้จากดูเป็นคนดีที่เคยเคลื่อนไหวเพื่ออุดมคติหรืออุดมการณ์ทางประชาธิปไตยกลายมาเป็นกบฏกลายมาเป็นกบฏค่ะ
ค่ะ ใช่
เพราะว่าถ้าหากว่าคุณคิดว่าคุณต้องการรวบอำนาจเอาไว้ในมือในกลุ่มของคนแล้วคุณดูถูกคนที่ถนนอักษะ
ค่ะ
แล้วคนอื่นๆที่เป็นแนวร่วมกับคนที่ถนนอักษะก็ย่อมแสดงว่าคุณไม่ได้มีอุดมคติอะไรทางประชาธิปไตยแล้วคุณไม่อยากให้คนอื่นเขาคิดแตกต่างจากคุณแล้วคุณก็เตรียมจะมาประกาศสงครามใช่ไหมคะแล้ววันนี้อ้าวตายแล้ววันนี้อาจารย์ตุ้มไปรายงานตัวหรือยังคะ
ค่ะ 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 เอ่อ ตุ้มก็ไม่ได้ไปค่ะ เพราะตั้งอยู่ที่นี่นะคะ ไม่ไปรายงานตัวเด็ดขาดค่ะ เพราะถ้าไปเสร็จก็ จะโดนการสอบสวนนะคะเพราะจะมีการตั้งกรรมการ
จากใครฮะ
คือฝ่ายประชาธิปไตยเขาบอกว่าถ้าใครไปรายงานตัวถือว่าผิดวินัยข้าราชการ
โอ้ยเขาประกาศจากกระทรวงมหาดไทยนี่คะ <laughs> กระทรวงศึกษาไม่เห็นประกาศเลยนี่
ค่ะค่ะ
เอ๊ะเราอยู่ภายใต้ของอะไรแล้วเนี่ย
ก็ ค่ะ แล้วก็เขาอยู่ใกล้ๆกระทรวงศึกษาด้วยนะคะเพราะเขาอยู่ที่แถ้ว
โอ
ยู เอ็น ด้วยค่ะ
อ่าใช่เพราะนั้นถ้าหากว่าอยากจะไปแบบรายงานตัวเราต้องย้ายไปอยู่กระทรวงสาธารณสุขเนาะ
ตอนนี้ค่ะ ค่ะ ถ้า ถ้าใครอยากไปรายงานตัวก็ไปสังกัดกระทรวงสาธารณสุขแล้วกันนะคะ ว่าปลัดเขาคงไปรายงานตัวคนแรก
ไปหรือยังก็ไม่ทราบนะ
ค่ะไม่รู้ ยังไม่ได้ติดตามข่าวนะคะ พี่น้องติดตามข่าวช่วยส่ง เอส เอ็ม เอส มาให้เราดูด้วยนะคะ ว่า นายปลัด
ปลัดกระทรวงสาธารณสุขไปรายงาน
กระทรวงสาธารณสุขนั้นไปหรือยัง
ใช
นะคะ แล้วก็มีใครบ้างที่ไป
่
แล้วก็ขอบอกนะคะ บรรดาข้าราชการเกษียณแล้วนี่ต้องหยุดค่ะ ที่มาบอกมาตั้งแบบจะได้มาเป็น คือถ้ามีใครรายงานตัวแล้วตำแหน่งต่ำกว่าก็จะเอาพวกนี้ค่ะหยิบมาเป็นเจ้ากระทรวงแทน
เหรอแล้วอีพวกอีพวกข้าราชการเกษียณนี่มันเป็นใครล่ะคะที่จะมีอำนาจมาแบบแต่งตั้งใครต่อใครต่อมิใคร
มันมันมีความอยากค่ะว่าถึงแม้อายุจะมากแต่ว่ายังมีความสามารถที่จะดูแลประเทศชาติให้ไปข้างหน้านะคะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ขอถามค่ะถ้าไปข้างหน้าจริงๆแล้วตอนสมัยคุณทำงานอยู่ทำไมไม่ไปไปข้างหน้ามันมีแต่ถอยหลังอะนะคะเพราะฉะนั้นหยุดเถอะค่ะนะคะ แก่ก็อยู่ส่วนแก่นะคะ ปล่อยให้คนที่เขามีอุดมการณ์มีความสามารถจริงๆโดยเฉพาะนะคะที่เราสองคนเน้นที่สุดคือเรื่องของกฎหมายค่ะความถูกต้องทางกฎหมายเป็นตัวหลักนะคะหลักการที่เราจะต้องทำไม่อยากให้พี่น้องไปเพลี่ยงพล้ำเพราะเราต้องต่อสู้ด้านกฎหมาย
ใช่
ค่ะ
ก็อย่างที่เราบอกแล้วไงว่าอายุป่านนี้เราก็ควรจะไปวัดนะคะเพราะเพราะว่าในเมื่อขายังแข็งแรงยังเดินเข้าวัดได้ไม่ว่าจะเป็นวัดพุทธวัดคริสต์วัดอิสลามวัดอะไรคุณมีความเชื่อเรื่องอะไรคุณก็เข้าไปวัดนั้นแต่ไม่ใช่ไปวัดเพื่อจะแบบเออไปแบบเป็นประธานแบบเปิดอะไรนะอะไรนะแปะทองอะไร
ค่ะ
ลูกลูกอะไรลูกนิมิตอะไรเงี้ยเออไม่ใช่อะไรแบบนั้นแต่หมายถึงไปเพราะวัดใจตัวเองว่าตัวเองนี่ยังมีความโลภโกรธหลง
ลูกนิมิตค่ะ ค่ะค่ะ
อยู่ครบถ้วนหรือเปล่านะคะเพราะนั้นก็ก็เลิกเรื่องนี้เสียเพราะว่าตัวเองไม่มีอำนาจแล้วก็จะทำให้น้องๆเขาอึดอัดใจด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็มันไม่ใช่น้องเลยนะรุ่นรุ่นหลานแล้วค่ะรุ่นลูกรุ่นหลานเขาอึดอัดใจที่ยังมีคนที่รุ่นปู่เนี่ยแล้วก็ยังมีตัณหากลับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็จะทำ
ตัณหากลับทางอำนาจ
ใช่ค่ะแล้วก็จะทำสไตล์ว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่ในอดีตเนี่ยนะคะแล้วก็จะมีลูกน้องของตัวเองที่ตัวเองเคยสนับสนุนมา
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า
ต้องหยุดคิดแบบนี้ค่ะ
ฮะ มาทวงบุญคุณ
การทวงบุญคุณนี่มันเฉพาะว่าถ้าทำส่วนตัวแล้วก็ต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับส่วนตัวแต่จะเอาเรื่องประเทศชาติมาแลกกันไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ให้สติทุกคนนะคะและอาจารย์ตุ้มเชื่อว่า
ใช่ ใช่
คงไม่มีใคร ที่จะไปนะคะแล้วก็ถ้าไปอาจารย์ตุ้มว่ายื่นใบลาออกด้วยนะคะว่าคุณไม่สามารถจะอยู่ในระบอบประชาธิปไตยได้แล้วอะ
อ่าฮะ ค่ะ ใช่ คือคือมันมันผิดชัดเจนเลยคือคือมันผิดไอ้ไอ้ไอ้อะไรกฎหมายพรบกฎหมายระเบียบข้าราชการพลเรือนเนี่ยเพราะว่าหนึ่งใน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 ข้อกำหนดในเรื่องการเป็นข้าราชการพลเรือนก็คือจะต้อง
ค่ะ ค่ะ
เคารพนับถือในระบอบประชาธิปไตยซึ่งมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
และในขณะนี้รัฐธรรมนูญปัจจุบันเนี่ยเนี้ยแม้จะเป็นรัฐธรรมนูญที่เราไม่พึงประสงค์ก็ตามแต่ว่าก็ได้มีกำหนดเรื่องนี้ไว้โดยเฉพาะว่าจะต้องเป็นนายกที่มาจากการเลือกตั้ง
ใช่
เพราะฉะนั้นการที่คุณเสนอนายกที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งหรือนายกนอกรัฐธรรมนูญนายกนอกคอกอะไรก็แล้วแต่นายก
ค่ะ ค่ะ
บัสตาร์ดคือลูก <laughs> ลูกไม่มีพ่ออะไรนะลูกไม่มีพ่อนายกแบบลูกไม่มีพ่อค่ะในกรณีนี้ก็ถือว่าเป็น
ลูก ค่ะ นายกจากค่ายทหารนะไหมคะ
เป็นเรื่อง ขัดรัฐธรรมนูญฮะ
ก็ไม่ได้นะคะคือไม่ได้เลยนอกจากค่ะไม่ได้นะคะ
นายกคลอดในค่ายทหาร อ๋อมันมันไปโรงพยาบาลไม่ทันนะ
นะคะจะได้เฉพาะคนที่เป็นสสเพราะฉะนั้นครั้งหนึ่งนะคะท่านสดศรีสัจยธรรมท่านเคยบอกไว้เลยนะคะว่า จะต้องก็ต้องหันกลับไปเลือกจากสสที่เขาเป็นสสอยู่นั่นแหละนะคะ ก็จะต้องก็คือกลับมาเป็นนายกยิ่งลักษณ์เหมือนเดิมนั่นแหละนะคะ
ใช่
ก็สิ่งที่เกิดเหล่านี้นะคะก็มีนะคะวันเสาร์ที่ผ่านมานี้เองนะคะอาจารย์ตุ้มและอาจารย์แมวนะคะก็ได้ไปเข้าฟัง
ใช่ นำเหนอนำเหนอหน้าตัวเอง
ขออนุญาตนำเหนอนะคะเข้าไปฟังการ เสวนานะคะของกลุ่มสปปนะคะซึ่งก็จะมีกลุ่มนิติราษฎร์นะคะกลุ่มอาจารย์รัฐศาสตร์จุฬานะคะ
อ่าฮะ
และมีคณะ
กลุ่มแพทย์
ค่ะกลุ่มแพทย์ซึ่งอันนี้สุดยอดมากเลยนะคะ
แพทย์สาธารณสุข <laughs> น่ารักมาก
แล้วก็มีอาจารย์จากวิทยาศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์มาอาจารย์จากคณะสังคมศาสตร์สังคมสังคมวิทยามานะคะอธิบายเราว่าทางออกประเทศไทยมันคืออะไรนะคะ
อ่าฮะ อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ ซึ่งท่านก็บอกว่าเลือกตั้งทางออกนะนายกเถื่อนคือทางตัน
ค่ะ
นี่ค่ะ ป้ายอ่ะโค้ชของท่านอาจารย์ตุ้มด้วยค่ะ
จะชัดจะชัดค่ะ
นะฮะ นายกทางออก นายกเถื่อนคือทางตันนะคะสปป
ค่ะ ค่ะ
นะคะ เพราะนั้นเราก็ไปนำเหนอหน้าตัวเองอยู่กับสปปด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้รับความรู้มาเยอะซึ่งประเดี๋ยวเราก็จะอธิบายความรู้ที่เราได้มา
ค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะอธิบายพี่แมว
ให้ฟัง
เราขอพูดเรื่องนี้ก่อนว่าหลังจากไปนำเหนอแล้วเนี่ยนะคะคือทางสวปเขามานำเหนอเขาเช่านะสถานที่จากธรรมศาสตร์รังสิตนะคะก็จะเป็นห้องเอ่อ
ใช่ <laughs> อ่าฮะ
แอล เอส ที
อ่าไม่ใช่บร
บรบรสี่บรสี่นะคะก็ที่นั่นก็เสียดายที่ว่าอาจจะข่าวสารไม่ได้กระจายไปทั่วนะคะทำให้ไม่เต็มแต่ก็มากอะค่ะแต่ว่าไม่ถึงกับล้นออกมาคราวนี้
บรสี่ ใช่ ก็มากคือ คือเท่าที่คนแบบสามารถที่จะแหวกกรวย
จะนั่งได้ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
คนที่สามารถจะแหวกกรวยเข้ามาถึงถึงถึงธรรมศาสตร์ได้เนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็มันหายากมากเพราะขนาดเราเป็นชาวธรรมศาสตร์เองยังหาไม่เจอไอ้อยู่ไหน
บรสี่อยู่ไหนบรสี่อยู่ไหน
อยู่ไหนบรสี่เลยนั่นนะคะ
ก็ต้องบอกว่าคราวหน้าต้องมีป้ายบอกไว้นะคะเป็นลูกศรอะไรอย่างเงี้ย
ใช่หลายคนก็บอกกว่าจะไปถึงก็กระหืดกระหอบปาดเหงื่อกันเต็มที่
ค่ะ คือที่สำคัญคือปรากฏว่านายสมชัยค่ะเขาก็เป็นอดีตอาจารย์ธรรมศาสตร์คณะรัฐศาสตร์นะคะ
อ่าฮะ
เขาก็
ชื่ออัปมงคลยังเลยไม่อยากได้ยินเลย
ค่ะ คือจริงๆก็แบบ เออมาฟัง
วันนี้วันวันทำบุญมงคลยังมีชื่อนี้ให้ได้ยินอีกเหรอ
ค่ะก็ต้องนิดนึงค่ะเพราะว่าเขาออกมาแบบโอ้โหบอกว่าเดี๋ยวเขาจะต้องวันนี้ค่ะเขาจะไปทำเรื่องนะคะ เสนอไปที่ส่งไปที่ช่องสิบเอ็ด
อ่าฮะ
ใครให้เอามาออกถ่ายทอดใครเป็นคนให้เอาเวลาช่วงไหนเวลานี้ใครจ่ายเงินที่มาออกสดเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
คือยังไงคะตัวเองขาดความชอบธรรมไงเพราะทุกคนนี้คือเราถอดเสื้อผ้าเขาออกหมดแล้วมันแก้ผ้าแล้วนะคะสมชัยเนี่ย
อ่าฮะ
เห็นแล้วว่า ก็คุณไม่อยากจัดการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยทางสปปเขาบอกเลยว่าตามกฎหมายนะคะ คณะรัฐมนตรีมีสิทธิ์ค่ะที่จะเสนอนำเหนอว่าจะไปเลือกตั้งวันไหนได้ค่ะ
อ่าฮะ
นี่คือสิ่งที่สปปเขาพูดนะเพราะฉะนั้นนายสมชัยก็บอกว่าทำไมมาบอกงี้ทำให้แบบกระด้างกระเดื่องกับตัวเขาทำให้แบบเข้าใจเขาผิดต่างๆนานานะคะแล้วก็จะเอาเรื่องก็เลยเจออาจารย์พวงทองค่ะอาจารย์พวงทองสุดยอดหญิงเก่งค่ะอีกท่านหนึ่งนะคะคณะรัฐศาสตร์จุฬาบอกเลยค่ะว่า
อ่าฮะ
ขอท้าเลยนะคะ มาโต้วาทีคือมาพูดกันนะคะนำเสนอสองข้างเลยต่อหน้าสาธารณชนคือมีการถ่ายทอดสดก็ได้
อ่าฮะ
นะคะพูดเรื่องอะไรเรื่องประชาธิปไตยเรื่องการเลือกตั้งนะคะต่างๆที่แบบเป็นหัวใจของปัญหาตอนนี้เนี่ยทางออกได้คืออะไรนะคะ
อ่าฮะ
ปรากฏค่ะนายสมชัยเขาตอบทาง Facebook นะคะก็ไฮเทคเหมือนกันนะแต่จริงๆแล้วเราไม่ได้ไม่ได้เป็นสมาชิกคือไม่ได้ไม่ได้ดูของเขาอะไม่เคยดูนี่เราก็อ่านจากคนอื่นนะคะเพราะเราไม่เคยอยากจะเข้าไปเกาะอยู่ในกลุ่มของเขาเลยนะคะปรากฏนายสมชัยก็บอกว่า
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยให้อาจารย์พวงทองมาบอกกันว่า จะที่ไหนได้เสมอแต่ว่าขอถามจะเอาเงินที่ไหนมาใช้เดี๋ยวในการถ่ายทอดสด
<laughs>
คุณเอาเรื่องเงินมาพูดเพราะว่าคุณจะไม่สามารถจะมาพูดเรื่องความถูกต้องไงคุณเอาเงินมาบล็อกเพราะรู้อาจารย์เราไม่มีเงินหรอกที่แบบจะมีใครมาหนับหนุนใช่ไหม
อ่าฮะ
ก็ดีค่ะเพราะว่าคุณพูดเสร็จก็เป็นการทำให้อาจารย์พวงทองเขามีโอกาสได้พูด เขารู้ว่าจะเอาเงินจากไหนคะเพราะกกตไงคะคุณมีเงินน่ะในการให้ความรู้ประชาชนน่ะ
ตั้งสามพันกว่า ล้าน
หาสามพันกว่าล้านน่ะเอามาใช้สิคะ
<laughs>
แล้วก็เปิดเลยนะคะสาธารณะให้ทุกคนในประเทศไทยดูเลยให้มันฉายทุกช่องเลยเป็นรวมการเฉพาะกิจไปเลย
ใช่
ว่าทุกคนต้องดูอะไรผิดอะไรถูกแล้วนายสมชัยขอถามค่ะคุณกล้าไหม อยากรู้นะคะจะมีความกล้าหาญหรือเปล่า
ก็
พี่แหม่ว่ากล้าไหม
เอ่อกล้าค่ะเขาเขาเขารับคำท้าค่ะเขารับคำท้าก็เรื่องของเรื่องก็คือว่าในสมชัยเขาโพสต์ไอ้
มันมันนะคะมัน
Facebook อัพ status ของของเขาขึ้นมาเนี่ยก็เป็นทำนองว่าไอ้ที่แบบสปปไปจัดกันที่ธรรมศาสตร์เนี่ยแล้วก็ช่อง สิบเอ็ด บังอาจไปถ่ายทอดมาได้ไงเพราะว่าไอ้สิ่งที่ถ่ายทอดมาแล้วก็ทางทางพวกอาจารย์ทั้งหลาย นิติราษฎร์ทั้งหลายเนี่ยมาพูดว่าครม.เนี่ยมีอำนาจเต็มในการที่จะมีการเสนอ
กำหนดวันเลือกตั้งค่ะ
กำหนดไม่ใช่เสนอร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมพรดการยุบสภา
ค่ะ ค่ะ
ได้
ค่ะ
นะโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องได้รับความเห็นชอบจากกกต
อืม
เพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าอาจจะแบบหารือได้แต่ถ้ากกตไม่ต้องการเพราะว่ากกตเนี่ยพยายามยัดเยียดนะฮะมาตราเข้ามาอีกหนึ่งมาตราและไอ้มาตราที่ยัดเยียดเข้ามาก็เป็นมาตราสำคัญมากเลยเป็นมาตราที่จะยกเว้นความผิดของตัวเองที่จะบอกว่าถ้ามันเกิดความยุ่งยากอะไรเนี่ยอีกกตจะมีอำนาจนะในการสะกิดนายกหรือผู้มีอำนาจก็แล้วแต่ให้มีการเลื่อนการเลือกตั้งได้เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าถ้าหากว่ารัฐบาลยินยอมในเรื่องนี้ก็เป็นการมอบอำนาจให้กกกตมีอำนาจนะในการที่จะเลื่อนการเลือกตั้งได้ตามอำเภอใจ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ไม่ว่าไอ้ไอ้เหตุการณ์นั้นมันจะเกิดขึ้นโดยการสมคบคิดกับใครก็ตามบอกให้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมาเขตเดียวกันนั้นกกตบอกเลื่อนการเลือกตั้งท่านก็เลื่อนการเลือกตั้งไปถึงชาติหน้า
อืม ค่ะใช่
นะคะเพราะนั้นรัฐบาลนะคะอย่ายอมเป็นอันขาดเพราะว่านิติราษฎร์ก็บอกแล้วว่าคุณมีอำนาจเต็ม
ค่ะ
ในการที่จะสามารถนะคะที่จะ ดำเนินการในการที่จะออกพรดแก้ไขพรดยุบสภา
ค่ะ ค่ะ
เมื่อวันที่ที่รัฐได้ได้มีการกำหนดการเลือกตั้งในวันที่สองกุมภาพันธ์ไปได้ก็คือแก้ไขเปลี่ยนแปลงให้มีการการเลือกตั้งใหม่ซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดก็เราจะพูดกันอีกทีแต่ที่มันสะใจมากก็คือว่าในกรณีอาจารย์พวงทองก็ไม่ยอมอย่างที่อาจารย์ตุ้มบอกไปแล้วก็ออกมาโดยทันควันเลยว่าในกรณีเราควรจะมาดีเบตทางวิชาการกันดีกว่านะคะเพราะว่าจะได้รู้ว่าใครใครเป็นคนที่ถูกที่ผิดแต่ว่าไม่ใช่มาเขียนแบบด่าว่าสปป
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ อ่าใช่
โดยที่ตัวเองก็ไม่รู้เรื่องอะไรแล้วพวกเราอยู่ในธรรมศาสตร์เราก็รู้ว่าคนนี้มีสติปัญญาขนาดไหนนะคะแล้วก็ชอบ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนที่มาเป็นกกตก็ชอบไปโชว์ตัวทางทีวีจนคนเบื่อหน่ายมากว่าเอาคนนี้มาพูดอีกแล้วไม่เคยมีประเด็นเลยใหม่เลยจะพูดก็พูดได้อยู่แค่นั้นเองนะคะซึ่งในกรณีในในเนี่ยในสมชายในสมชัยเนี่ยนะ
ค่ะ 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 สมชัยชัยชัยชนะชัยชนะแพ้ค่ะ
ในสมชัยเนี่ยนะเอ่อก็ก็ออกมาทันทีว่าเขายินดีมากเลยแต่ใครเป็นคนออกค่าใช้จ่ายอย่างที่ตุ้มบอก
ใช่
ก็คุณไงที่เป็นคนออกค่าใช้จ่าย
ก็คุณน่ะคุณเล่นเอาเรื่องเงินมาบล็อกคนหรือไงเนี่ยฮะตลกจริงๆเลยนะ
นะคะ ใช่ ตลกจริงๆแล้วแล้วที่มันจะให้แบบยัดเยียดมาตรานี้ขึ้นไปก็เพื่อจะบอกว่าถ้าหากว่ามันเกิดการจะต้องมีการ การเลื่อนการเลือกตั้งไปเนี่ยแล้วถ้าหากว่ารัฐบาลไม่ยอมเลื่อนเนี่ยรัฐบาลจะได้เป็นคนผิดที่ต้องออกค่าใช้จ่ายเองไงคือทุกอย่างเพื่อจะเอาตัวลอยตัวขึ้นมานะคะคือคือจะทำให้ตัวเองไม่ผิดแล้วก็ไปหัวกับไอ้กลุ่มพวกนั้นบอกเฮ้ยช่วยก่อการหน่อย
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่
นะฮะเพื่อก่อพอก่อการแล้วก็เลื่อนการเลือกตั้งไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยจนกว่างานที่สมคบคิดเอาไว้จะสำเร็จอะไรแบบนี้
ค่ะ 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 อย่าลืมนะคะมันเป็นการกระบวนการที่จัดโดย organize นะคะมันจัดแบ่งงานกันทำเรียบร้อยแล้วในการสมคบคิดนี่มีการแบ่งงานแน่นอนนะคะว่าถึงช่วงไหนใครทำอะไรเพื่อจะมาเสริมกันให้เกิดความผิดกับรัฐบาลนะคะและที่สำคัญเราจะเห็นภาพนะคะสตงพี่แมว อยู่ๆนะคะทันทีทันใดออกมาเลยว่าคนต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์กลายเป็นรัฐบาลค่ะ
ค่ะก็
ทั้งๆที่รัฐบาลอยากจัดเลือกตั้งใจจะขาดนะคะพยายามทุกทุกวิถีทางแล้วจะป้องกันไม่ให้มีการขัดขวาง
ก็ไม่เป็นไรก็สอบ
ค่ะ
ก็สอบพนักงานใครครับที่เป็นคนทำบัญชีเรื่องนี้ขึ้นมา
ค่ะค่ะ
คือเราจะไม่ยอมต่อไปแล้วรัฐบาลไม่ตั้งรับแล้วค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใครที่ส่งจดหมายมาแล้วก็ส่งจดหมายคืนไปว่าคุณไปสอบสวนดูซิว่าไอ้การที่ไม่มีการเลือกตั้งนี้เพราะอะไรแล้วไม่ใช่ความรับผิดชอบของรัฐบาลเพราะนั้นก็สอบสวนพนักงานนั้นว่ากระทำหน้าที่โดยไม่ชอบ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำให้รัฐบาลได้รับความเสียหายในกรณีนี้ไม่มีอะไรที่ต้องบ่นที่พี่พูดตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วรัฐบาลต้องลุกขึ้นมาสู้แต่ไม่ใช่ว่าเฮ้ยให้เจ้าหน้าที่
ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่น้อมรับไม่น้อมรับ
นี่นี่ไม่ใช่รัฐบาลของข้าราชการประจำนะคะนี่เป็นรัฐบาลของข้า
ของประชาชน
ของข้าราชการการเมืองซึ่งเราประชาชนเลือกมาเพราะนั้นถ้าคุณอยู่ใต้อุ้งเท้าของข้าราชการประจำก็อย่ามีเลยค่ะรัฐบาลซึ่งเป็นนักการเมือง
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ก็ให้ข้าราชการประจำปลัดกระทรวงแต่ละปลัดกระทรวงเข้ามาเป็นรัฐมนตรีแทนก็เลยก็แล้วกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ พี่แมวเป็นไปได้ไหมคะประเด็นนี้ที่พี่แมวบอกเรากำลังแบบมองเหมือนว่าเขาอยู่ใต้อุ้งเท้าของข้าราชการประจำ
อ่าฮะ
การเมืองประจำเนี่ยนะคะเพราะว่าเขาโดนคดีนั่นไงคะคุณทวิน เปลี่ยนสี
อ่าฮะ
นะคะก็เลยทำให้รู้สึกว่าไม่สามารถแตะต้องได้เลยแม้แต่นิดเดียวเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญก็มีคำวินิจฉัยออกมาทำให้เป็นเหตุให้นายกปูจะต้องออกไป
ไม่ ก็ไม่ใช่ไงก็พี่ก็บอกแล้วคดีในถวิลเปลี่ยนสีก็มันก็ผิดมันก็ไม่ชอบเพราะนั้นคุณก็ต้องมีหน้าที่ที่จะต้องดำเนินการในเรื่องของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเพราะว่า
ใช่อืม
อำนาจบริหารมีอำนาจเต็มในการที่จะโยกย้ายข้าราชการอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคุณไม่มีหน้าที่อะไรที่ต้องไปอยู่ภายใต้ฝ่าเท้าของศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็ไม่อยู่ภายใต้อำนาจของข้าราชการประจำด้วยมันเป็นเป็นเรื่องของที่รัฐบาลจะต้องแบบมีความใช้ความรู้ทางกฎหมายที่มีอยู่เนี่ยมากกว่านี้หน่อยและที่พี่จะบอกก็คือว่าในการท้าดีเบตกันครั้งนี้
ค่ะ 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 ค่ะ
เป็นเรื่องที่เรายินดีมากเลยเพราะมันจะเป็นถ้าหากว่ามีจริงเนี่ยขอให้ฝ่ายสปปเนี่ยขนนักวิชาการออกมาเลยค่ะจะได้รู้ว่าไอ้นักวิชาการที่งี่เง่าทั้งหลายเนี่ยมันมีใครบ้างที่ให้คำแนะนำอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะเบรกกันสักครู่นะคะแล้วกลับมาพบกับอาจารย์แมวจันตุ้มใหม่ค่ะ เรายังอยู่ในประเด็นนี้นะคะ เลือกตั้งเป็นทางออกนะคะเรายังยึดอยู่ตรงนี้เสมอเลยว่า คุณอยากจะให้สังคมมันสงบนะคะอยากจะมีนักนายกที่ว่าไม่ใช่นายกแบบตอนนี้เหมือนรักษาการเนี่ยนะคะและทำให้ประเทศเดินไปข้างหน้าได้คุณก็ต้องเลือกตั้งค่ะเพราะว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ชัดเจนเลยว่านายกต้องมาจากการเลือกตั้งของประชาชนหมายถึงว่าเลือกมาเป็นสสแล้วสสเลือกว่าจะเอาใครเป็นนายกนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะพี่แมวครับประเด็นที่เราไปฟังมาค่ะพี่แมวประเด็นพี่แมวคิดว่าเป็นประเด็นที่ประชาชนควรจะรู้นะคะ
ค่ะประเด็นที่ประชาชนควรจะรู้ประการแรกเลยนะคะท่านนายกยิ่งลักษณ์ยังอยู่นะคะเพราะอาจารย์แมวก็ได้พูดไปแล้วนะคะว่าท่านนายกยิ่งลักษณ์ยังอยู่ค่ะเพราะว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอาจารย์แมวก็บอกไปหลายคนแล้วว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้นเป็นการวินิจฉัยที่นอกขอบอำนาจนะคะเป็นคำวินิจฉัยที่ไม่มีวิธีพิจารณาความ
ค่ะ
นะที่ถูกต้องนะคะเป็นวิธีพิจารณาความที่มัน หมดอายุไปแล้วนะคะแล้วก็เป็นการวิธีเป็นการพิจารณาคดีที่อาจจะฉ้อฉลด้วยเพราะนั้นคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญจึงไม่ชอบแล้วก็ไม่มีผลผูกพันใครๆทั้งสิ้นเพราะนั้นนายกยิ่งลักษณ์ก็ยังอยู่เพียงแต่ว่าตอนนี้นายกยิ่งลักษณ์ขอพักซึ่งก็ดีที่ทำทำให้ท่านได้พัก
ค่ะ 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 ดีค่ะใช่ค่ะ
นะทำได้ได้พักเพราะนั้นท่านท่านรักษาการนายกคนปัจจุบันนี่คือท่านรองนายกเนี่ยนะที่ท่านมาทำหน้าที่แทนเนี่ยท่านก็มีอำนาจเต็มเพราะนั้นเวลาพูดถึงท่านนายกยิ่งลักษณ์ก็ท่านก็ยังไม่ได้ไม่ได้เป็นอดีตนะเพราะนั้นท่านก็ยัง
ค่ะ ค่ะท่านก็ยังเป็นนายกอยู่
address เรียกท่านว่าท่านนายกยิ่งลักษณ์ได้อยู่เหมือนเดิมนะคะ
พี่แมวมันมีเรื่องตลกค่ะคือแม้แต่จะเขียนคำแบบเรียนอะไรเงี้ยนะคะเขายังมีประเด็นนะคะสำหรับกลุ่มอำมาตย์ค่ะ
อ่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่ใช่นายกแล้วไม่ต้องมากราบลงกราบเรียนแล้วเขียนธรรมดาก็ได้เพราะว่าเป็นคนธรรมดา
เหรอคะ
คือกับตัวนายกยิ่งลักษณ์ไม่รู้คุณเกลียดอะไรท่านนักหนานะ
อ่าฮะ
สวยกว่า รวยกว่าฉลาดกว่าอดทนกว่าหรือเปล่า
แล้วเวลาเขียนถึงไอ้เทือกนี่เขียนว่าอะไรฮะ
กราบเรียนกราบเท้ามั้งคะ
กราบเรียนท่านรัฐรัฐอะไรนะ
แล้ว อะไรก็ไม่รู้ค่ะคือเราก็เรียกไม่เป็นนะคะไอ้คนนี้แต่ว่าเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะและประการที่สองนะคะที่อาจารย์มาอยากบอกก็คือนักข่าวไม่ว่าเอเชียอัปเดตที่ไหนก็ตามนะขอขอให้กรุณาเรียกนายสุรชัยให้ถูกต้องด้วยค่ะนายสุรชัยไม่ได้เป็นที่ว่าประธานวุฒิสภาไม่ใช่ไม่ได้เป็นว่าที่
ค่ะ ไม่ใช่ว่าที่ค่ะ
ไม่ได้เป็นว่าที่ประธานวุฒิสภานะคะเพราะว่าก็ได้อธิบายไปแล้วว่าการเลือกตั้งประธานวุฒิสภานั้นเป็นการเลือกตั้งโดยไม่ชอบ
ค่ะ
เป็นการเลือกตั้งโดยไม่ชอบทุกประการไม่ว่าจะเป็นการเรียกประชุม
ตั้งแต่เรียกประชุมเลย
การประชุมและมติที่ประชุมเป็นเรื่องที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายทุกประการและวันนั้นก็ได้คุยกับท่านอาจารย์อุกฤษไปแล้ว
ใช่
ซึ่งก็เห็นด้วยและแม้แต่ว่านิติราษฎร์เองก็เห็นด้วยแล้วเราก็คุยคุยก่อนที่นิติราษฎร์จะสปปจะพูดอีกเพราะนั้นไม่ต้องไปเรียกมันว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ว่าที่ประธานวุฒิสภาไม่ต้อง
ว่าที่ประธานวุฒิไม่ใช่ค่ะมันเป็นแค่รองประธานวุฒิเท่านั้นเพราะนั้นเวลาจะ
ค่ะคือตำแหน่งเดิมตำแหน่งเดิมเท่านั้น
เวลาเรียกคนเรียกให้ถูกค่ะนะคะเพราะนั้นท่านนายกยิ่งลักษณ์ก็ยังเป็นท่านนายกยิ่งลักษณ์แล้วส่วนไอ้
ค่ะ
ว่าที่ประธานวุฒิหรือบางคนก็ไปเรียกแล้วว่าเป็นประธานวุฒิซึ่งมันไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้นมันก็จะเป็นประธานวุฒิของเสรีวงศ์มณฑาได้แค่นั้นแหละค่ะ
ค่ะเพราะว่าก็ชัดเจนนะคะเพราะเสรีวงษ์มณฑาก็ได้ไปพูดที่อเมริกาแล้วนะคะว่าคนนี้เป็นคนของเรา
<laughs> ค่ะ
นะคะคนของเราเพราะฉะนั้น
ของเรานี่หมายถึงว่ามีอะไรกันด้วยหรือเปล่า
จะเป็นคนนำเสนอเออ
เออ
ไม่แน่ค่ะเพราะว่าคนนี้ก็เคยเป็นลูกศิษย์ อาจารย์
My man my man he is my man
ใช่เขาเป็นเคยเป็นลูกศิษย์ไงคะเพราะฉะนั้น my man ตัวนี้อาจจะมีอะไรหรือเปล่าเราไม่รู้นะคะ
อ้าวเหรอ เป็นคนของเรานี่แปลว่าอะไรคะอ๋อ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 
คือ อะอะนะคะต้องอะอะอะนะคะอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่สำคัญ
<laughs> He's my man อ่ะ
ค่ะ ที่พี่แมวพูดไปเมื่อกี้เนี่ยนะคะอาจารย์ตุ้มอยากจะเน้นพี่น้องเลยว่าการเรียกประชุมเนี่ยต้นมันผิดแต่ว่าเราจะเห็นมีใบที่แบบนายกยิ่งลักษณ์ท่านเซ็นไป
ค่ะ อ่ะฮะ
ท่านเซ็นว่าอะไรคะคือเขาจะขอแต่งตั้งนะคนในกกตคนในอะไรอีกอันหนึ่งปปชหรือไงเนี่ยค่ะสองสองตำแหน่งนะคะ
ปปจ ค่ะ ค่ะ
อันนี้เขามีสิทธิ์เพราะตามกฎหมายรัฐธรรมนูญบอกเลยว่าจะเปิดประชุมได้นะคะกรณีพิเศษก็คือหนึ่งเรื่ององค์รัชทายาทนะคะเรื่องการสืบสันตติวงศ์และข้อที่สามนะคะเรื่องนี้อ๋อแล้วก็มีเรื่องของการประกาศสงครามเท่านั้นเองแต่เรื่องอื่นไม่มีเพราะว่าการเปิดประชุมรัฐสภานะคะต้องมาก่อนแปลว่าเมื่อยุบสภาปั๊บจะต้องรีบจัดการประชุมเออรีบจัดการเลือกตั้งเมื่อมีสสแล้วนะคะครบถ้วนแล้วจะต้องรีบเปิดสมัยประชุมรัฐสภานะคะ
ใช่ อ่าฮะ
แล้วก็จะมีแบบรวมทั้งสองสภาเลยนั่นแหละค่ะถึงสามารถแล้วไม่ใช่ว่าอยู่ๆคุณอยากเปิดประชุมแล้วคุณก็หมกเม็ดนะคะคุณจะต้องมีวาระค่ะว่าคุณจะทำเรื่องอะไรบ้างเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณมีวาระหมกเอาไว้ว่าอยู่จะมีการเลือกประธานกันนี้มันผิดนะคะมันไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะฉะนั้นเป็นโมฆะหมดเลยแล้วดีไม่ดีนะคะจริงๆแล้วต้องไปฟ้องด้วยว่าคุณทำได้อย่างไร
อ่าฮะ ไม่ต้อง ฮะ ต้องคือ คือในมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสอง นะคะรัฐธรรมนูญมาตรา
ค่ะ
หนึ่งร้อยสิบสองที่บอกว่าในระหว่างที่อายุของสภาผู้แทนราษฎรสิ้นสุดลงหรือสภาผู้แทนราษฎรถูกยุบจะมีการประชุมวุฒิสภามิได้
ค่ะ ค่ะ
เว้นแต่ในกรณีหนึ่งสองสามที่ท่านอาจารย์ตุ้มได้พูดไปแล้วเพราะนั้นหลักนะคะไม่ใช่เอาข้อยกเว้นมาเป็นหลักนะคะ
ถูกต้อง ค่ะ <laughs>
หลักก็คือว่าจะมีการประชุมวุฒิสภาไม่ได้
อืม
แล้ว ท่านผู้ผู้ชมทั้งหลายแล้วก็ ท่านผู้ฟังทั้งหลายนะจะต้องเข้าใจนะคะว่าสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยประกอบด้วยสองสภาคือสภาล่างสภาบนหรือว่าสส
ค่ะ
สภาของวุฒิ
สว
สมาชิกสมาชิกนะคะก็คือสสแล้วก็สว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พวกนี้ก็คือสวใช่ไหมฮะแล้วก็สวของเราก็มีสองประเภทคือสวจากการเลือกตั้งกับสวจากการลากตั้ง
ค่ะ
แล้วการกระทำปฏิบัติการของกลุ่มสวพวกนี้คือกลุ่มสวลากตั้งถูกไหมคะเพราะฉะนั้นในกรณีนี้จะมีการประชุมวุฒิสภาไม่ได้นอกจากว่ามีข้อยกเว้นและในกรณีนี้ก็ไม่ได้มีข้อยกเว้นแล้วในกรณีที่อาจารย์ตุ้มก็ได้บอกไปแล้วว่าในการที่ได้มีการออกพรดพรดเรียกประชุมนะสมัยวิสามัญสมัยวิสามัญก็คือใช้มาตราหนึ่งสามสองอนุสอง
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะอนุสองการประชุมที่ให้วุฒิสภาทำหน้าที่พิจารณาให้บุคคลดำรงตำแหน่ง ใดตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้ก็คือในกรณีที่เรียกเลือกอะไรกรรมการปปช
ค่ะปปช
แล้วก็กรรมการอะไรก็ไม่ทราบอีกอีกคนหนึ่งนะก็คือเป็นอำนาจของวุฒิทำได้
กกต ค่ะค่ะ
แต่ไม่ใช่เรียกประชุมเพื่อที่จะมีการแต่งตั้งนายกซึ่งไม่ได้มีกำหนดเอาไว้ในมาตราหนึ่งสามสองก็ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นในกรณีก็มีสองเรื่องด้วยกันสำหรับเรื่องวุฒิสมาชิกหนึ่งก็คือว่าการที่แต่งตั้งการที่แบบโทษค่ะการที่มีการประชุมกันเพื่อได้มีการแต่งวุฒิแต่งตั้งวุฒิประธานวุฒิสมาชิกก็ทำไม่ได้เพราะว่าในวาระ
ค่ะ ค่ะ